สวัสดีครับ ข้อคิดสะกิดใจจากลุงแดงวันนี้ ขอนำข้อคิดจากการเจอแมลงวันเข้ามาก่อกวนบนโต๊ะอาหารที่บ้าน ปกติถ้าขาดสติก็ใช้ไม้ตีตายไปแล้วแน่นอน แต่วันนี้พอมีสติมาปัญญาก็เกิด มนุษย์เราทุกคนก็มีกายกับใจ ไม่ต่างจากแมลงวันที่เขาก็มีกายและจิต ซึ่งจิตมีสองจิตคือจิตสังขารและจิตวิญญาณ วันนี้คนเราคุยกันรู้เรื่อง เพราะว่าคุยด้วยจิตสังขารเดียวกัน แต่คนที่ตายไปจิตสังขารตายตามเจ้าของร่าง แต่จิตวิญญาณเป็นพลังงาน ไม่มีสูญหายจากโลก วันนี้การที่เราเกิดมาเป็นคนก็เพราะว่าเรามีบุญเยอะ แต่ใครทำบาป ชาติหน้าอาจจะไม่ได้เกิดเป็นคน อาจจะเป็นแมลงวันตัวนี้ก็ได้ และวันนี้ถ้าเราเจอกันมีความสุขให้แก่กัน ถือว่าเราเป็นเจ้าบุญนายคุณกัน แต่ถ้าเจอกันแล้วก็มาทะเลาะมาด่ากัน นั่นคือเจ้ากรรมนายเวร กรรมมีหน้าที่ต้องชดใช้แก้ไม่ได้ ยกเว้นเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมเป็นอันยุติ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงแดงจึงไม่ตีแมลงวันตัวนี้ จะขอจับไปปล่อย ให้เขาได้มีชีวิตที่ดีของเขาต่อไป แมลงวันตัวนี้ตายไป ชาติหน้าอาจจะได้เกิดเป็นคน แต่ลุงแดงถ้ายังไม่ละชั่ว ไม่ทำความดี ไม่ทำใจให้เบิกบาน ตายไป อาจจะไปเป็นแมลงวันตัวนี้ก็ได้ ก็อยากให้ข้อคิดสะกิดใจกับทุกท่าน วันนี้สิ่งที่เห็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ขอให้ทุกเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปและตัดสินว่ามันเป็นเช่นนั้น ใช้สติกันให้เยอะนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ